สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสารกัมมันตรังสี สารกัมมันตรังสีนะคะเป็นหัวข้อที่นักเรียนน่าจะเคยเรียนกันมาบ้างแล้วในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เดี๋ยวเนื้อหานี้นะคะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับสารกัมมันตรังสีก่อนว่าสารกัมมันตรังสีคืออะไรนะคะสารกัมมันตรังสีนะคะจริงๆมันจะแยกออกเป็น2คำเนาะคือคำว่าสารกับคำว่ากัมมันตรังสีกัมมันตรังสีก็จะเป็นสิ่งที่สามารถแผ่รังสีได้นะคะถ้ามันมีคำว่าสารเข้ามาแปลว่ามันคือสารที่สามารถแผ่รังสีได้ทีนี้คำว่าสารนี้ก็จะรวมไปถึงไอโซโทปของธาตุด้วยเหมือนกันที่ก็นับเป็นสารนะคะที่สามารถแผ่รังสีได้ทีนี้การแผ่รังสีของสารเนี่ยมันเกิดจากนิวเคลียสของธาตุที่ไม่เสถียรเช่นนะคะมีโซเดียม14คาร์บอน12แล้วก็โพแทสเซียม40เราจะมาดูความหมายนะคะของคำว่าเสถียรและไม่เสถียรว่ามันคืออะไรเรามาดูนิวเคลียสที่เสถียรนะคะถ้าเราบอกว่านิวเคลียสที่เสถียรคืออะไรเนาะนิวเคลียสที่เสถียรมันคือนิวเคลียสที่มีอัตราส่วนระหว่างโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยเท่ากับ1หรือว่ามีค่าประมาณอยู่ที่1ทีนี้ถ้าอัตราส่วนของโปรตอนต่อนิวตรอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปอาจจะมากกว่า1ขึ้นไปหรือน้อยกว่า1เนาะมากๆก็จะทำให้นิวเคลียสของธาตุนั้นเนี่ยมันไม่เสถียรอันนี้คือความหมายนะคะของคำว่านิวเคลียสไม่เสถียรทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างคาร์บอนนะคะคาร์บอนโดยทั่วไปแล้วเนาะนักเรียนคาร์บอนเนี่ยจะมีเลขมวลเท่ากับ12เลขอะตอมเท่ากับ6อันนี้คือคาร์บอนที่พบมากในธรรมชาตินะคะแต่ว่าคาร์บอนที่เรายกตัวอย่างมาวันนี้เนาะเป็นคาร์บอน14คาร์บอน14เนี่ยคือคาร์บอนที่มีเลขมวลเท่ากับ14นะคะแต่เลขอะตอมของมันเท่ากับ6คือเลขอะตอมเท่ากันกับคาร์บอนคือคาร์บอนทุกตัวมันต้องมีเลขอะตอมเท่ากันคือจำนวนโปรตอนเนาะเพราะถ้าจำนวนโปรตอนมันไม่ใช่6มันก็จะเป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนนะคะดังนั้นคาร์บอนทั้ง2ตัวที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเนาะนักเรียนมันเป็นไอโซโทปกันนะคะจะเห็นว่าคาร์บอน14นี้นะคะนักเรียนมันมีโปรตอนเท่ากับ6แต่ว่ามันมีนิวตรอนเท่ากับ 8 ก็เลยทำให้โปรตอนกับนิวตรอนของมันเนี่ยมีความ ไม่สมดุลกันนะคะ ก็เลยทำให้มันไม่เสถียรเนาะ ทีนี้ต่อไปนะคะเราจะมา เรียนรู้คำศัพท์คำว่าธาตุกัมมันตรังสี ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนเหมือนกัน คือคำว่าธาตุกับคำว่ากัมมันตรังสีนะคะ ดังนั้นธาตุกัมมันตรังสีก็คือธาตุ ที่ทุกๆไอโซโทปของมันนะคะ นักเรียนสามารถแผ่รังสีได้ อย่างเช่นยูเรเนียม ยูเรเนียมนะคะนักเรียน เป็นธาตุที่มีเลขอะตอมสูงมากๆเลย เลขอะตอมของมันอยู่ที่ 92 แล้วก็ทอเรียมนะคะ มีเลขอะตอมอยู่ที่ 90 ธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้เนี่ย โดยส่วนมากนะคะ จะพบในธาตุที่มีเลขอะตอมสูงๆ หรือเลขอะตอมมากๆ มากกว่า 82 ขึ้นไปเนาะ ก็จะพบว่ามันสามารถแผ่รังสีได้ ต่อไปนะคะ เราจะมาสนใจที่คำว่ารังสี เมื่อกี้เราสนใจคำว่าธาตุไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะสนใจคำว่ารังสี เราบอกว่าธาตุ เมื่อกี้ธาตุ แล้วก็สารสามารถแผ่รังสีได้ใช่ไหมคะ จะเรียกว่าเป็นกัมมันตรังสี ทีนี้ถ้ารังสีที่ถูกแผ่ออกมาเนี่ย จากธาตุนั้นๆ เราจะเรียกว่าอะไรนะ ธาตุ รังสีที่ถูกแผ่ออกมานะคะ จากธาตุเหล่านั้นเราจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสี ซึ่งกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมีอยู่ 3 ชนิด คือแอลฟา บีตา แล้วก็แกมมา เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้สมบัติของ กัมมันตภาพรังสีทั้ง 3 ชนิดนะคะ เริ่มจากรังสีแอลฟาก่อน คือคำว่า รังสี หรือว่าอนุภาคเนี่ยนักเรียนในการใช้กับกัมมันตภาพรังสีให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกัน บางครั้งนักเรียนอาจจะได้ยินเขาเรียกว่ารังสีแอลฟา บางครั้งก็อาจจะได้ยินเรียกว่าอนุภาคแอลฟา ให้เข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกันนะคะ โดยอนุภาคแอลฟาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆตัว A เล็กเนาะ เกิดจากนะคะนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม ก็เลยทำให้มีประจุและมวลเนี่ยเท่ากันกับนิวเคลียสของฮีเลียม มีประจุเป็นบวก ก็เลยทำให้เกิดการเบี่ยงเบน เข้าหาขั้วลบนะคะ ในสนามไฟฟ้า อำนาจทะลุทะลวงต่ำ ต่ำจน ไม่ผ่าน กระดาษบางๆนะคะ ผ่านกระดาษบางๆไม่ได้นะคะ อนุภาคแอลฟา ทีนี้อนุภาคแอลฟาเกิดจากไอโซโทปของธาตุที่มีโปรตอนมาก หรือว่ามีโปรตอนกับนิวตรอนไม่สมดุลไม่เหมาะสมกันนะคะ ต่อไป รังสีชนิดที่ 2 คือรังสีบีตาสัญลักษณ์ก็คล้ายๆกับตัว B นะคะ รังสีบีตาก็มีสมบัติคล้ายกับอิเล็กตรอนนะคะ คือมีประจุและมวลเท่ากับอิเล็กตรอนเลย มีประจุเป็นลบ แล้วก็มวลน้อยมากๆ จนให้ค่าเป็นศูนย์เลย คือมันน้อยมากๆนะคะ เนื่องจากมันมีประจุเป็นลบ ก็เลยทำให้เกิดการเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้านะคะ อำนาจทะลุทะลวงของบีตาจะมากกว่าแอลฟา100 เท่านะคะ ตัวเลขนี้เนาะ น่าจะจำง่ายเนาะ100 เท่านักเรียน โดยการที่มันมีอำนาจทะลุทะลวงมากมากกว่าแอลฟาก็เลยทำให้มันสามารถทะลุผ่านกระดาษบางๆได้ แต่มันจะไม่สามารถผ่านแผ่นอลูมิเนียมนะคะ ที่หนา 2 มิลลิเมตรได้ แล้วก็อนุภาคบีตาเกิดจากไอโซโทปของธาตุที่มีนิวตรอนมากกว่าโปรตอนนะคะ สุดท้ายนะคะ อนุภาคแกมมาหรือว่ารังสีแกมมา จากสัญลักษณ์นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นศูนย์ทั้งประจุและมวลนะคะ มีประจุและมวลเป็นศูนย์ คือไม่มีทั้งประจุและมวล พอมันไม่มีประจุ ก็เลยทำให้มันไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้า ทีนี้มาดูที่อำนาจทะลุทะลวงนะคะ อำนาจทะลุทะลวงของรังสีแกมมาเนี่ยสูงมากๆ สูงกว่าแอลฟาและบีตานะคะ ก็เลยผ่านได้ทั้งกระดาษบางๆ ผ่านได้ทั้งอลูมิเนียม แต่ไม่สามารถผ่านแผ่นตะกั่วที่หนา 10 เซนติเมตรได้ หรือว่าแผ่นคอนกรีตนะคะ แผ่นคอนกรีตที่หนา 10 เซนติเมตรได้ ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เอาไปใช้ประโยชน์ในกรณีที่เราต้องการจะป้องกันการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสี เช่นการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วงปี 2012 เกิดสึนามิขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ก็เลยทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกิดรอยร้าว พอเกิดรอยร้าว สารกัมมันตภาพรังสีก็รั่วออกมานะคะ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่แถวนั้น ก็เลยต้องทำการอพยพคนออกไปเนาะ ทีนี้อพยพคนออกไปไม่พอก็ต้อง จำกัดพื้นที่ไม่ให้กัมมันตรังสีเนี่ยมันรั่วไหลออกมา เรื่อยๆเนาะก็เลยทำการสร้าง แผ่นคอนกรีตหนาหนามากกว่า 10 เซนติเมตรเนี่ยครอบตรงที่เป็นแหล่งพลังงานที่มันเป็นธาตุกัมมันตรังสีตรงนั้นครอบไว้นะคะ ป้องกันไม่ให้มันแผ่รังสีออกมาเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่แถวนั้นได้เนาะปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงมีการ พยายามที่จะกำจัดสารนะคะกัมมันตรังสีอยู่เรื่อยๆ คือยังไม่หมดไปนะคะตอนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในรังสีแกมมาต่อเนาะรังสีแกมมานะคะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เนาะแล้วก็เป็น รังสีที่มีพลังงานสูงมากๆนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอนุภาคบางอย่างที่เกิดจากการสลายตัวของนิวเคลียสที่สำคัญนะคะ มีอันที่หนึ่งคือ โพซิตรอนนะคะ โพซิตรอนเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเป็นบีตาบวกเนาะมันเกิดจากบีตาบวกนะคะ มีประจุเป็นบวก1ไม่มีมวลนะคะ เกิดจากการที่นิวเคลียสมีโปรตอนมาก ต่อไปโปรตอน โปรตอนอันนี้สัญลักษณ์นะคะ ก็คือไฮโดรเจนนะคะที่มี เลขมวล 1 เลขอะตอม 1 มีประจุเป็นบวก 1 มวลเท่ากับ 1 เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ อันสุดท้ายนิวตรอน สัญลักษณ์ก็คือตัว N นิวตรอนนี้นะคะ มีมวลเท่ากับ 1 แล้วก็ไม่มีประจุนะคะ นักเรียนเกิดจากเครื่องเร่งอนุภาคนะคะ ที่เขาทดลองแล้วก็สร้างขึ้นมาเนาะ ต่อไป เราจะมาดูสมการนิวเคลียร์นะคะ สมการนิวเคลียร์เนี่ยแสดงการเปลี่ยนแปลง เมื่อธาตุมีการแผ่รังสี หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในนิวเคลียส ตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นเรดอนบวกรังสีแอลฟาบวกคาร์บอน ไม่ใช่ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนบวกกับรังสีแกมมานะคะ โดยเราจะแทนสัญลักษณ์ของ รังสีแอลฟาและรังสีแกมมาลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนใหม่เป็นสมการได้ว่า Rn เรดอนบวกกับฮีเลียมได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนบวกกับ รังสีแกมมา ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราสนใจคือ C เพราะเราไม่รู้ว่า C เนี่ยคือธาตุอะไรนะคะ เราต้องการจะหา C ทีนี้วิธีหาคืออย่างแรกเลยคือต้องหาเลขมวลของ C ก่อน โดยการดุลเลขมวลนะคะ ก็คือดุลเลขมวลสองฝั่งของเครื่องหมายลูกศรนี้ คือสองฝั่งของเครื่องหมายลูกศรมันจะต้องมีเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมเท่ากัน มาดูที่ดุลเลขมวลก่อนก็คือเลขมวลคือตัวเลขข้างบนนะคะ ตัวเลขข้างบนเนี่ยเป็น 222 222 กับ 4 ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น 222 บวก 4 เป็น 226 ทีนี้ฝั่งขวามือ C เราไม่รู้เนาะก็ติดไว้ว่าเป็นเลขมวลของ C ส่วนเลขมวลของแกมมาเป็น 0 บวกกันแล้วก็จะได้แค่ C จากตรงนี้ก็จะได้ว่าเลขมวลของ C นะคะ เท่ากับ 222 ทีนี้เรารู้เลขมวลแล้วต่อไปเราจะมาหาเลขอะตอมนะคะ จากการดุลเลขอะตอม การดุลเลขอะตอมเนาะเลขอะตอมเราก็ดูข้างล่างนะคะ ก็คือเป็น 86 กับ 2 นะคะ เอามาบวกกัน 86 บวก 2 เป็น 88 อันนี้เป็นของฝั่งซ้าย ทีนี้ฝั่งขวามือเราไม่รู้เลขอะตอมของ C ก็ติดไว้ ส่วนเลขอะตอมของแกมมาเป็น 0 บวกกันแล้วก็ได้แค่เลขอะตอมของ C อย่างเดียว จากตรงนี้ก็จะได้ว่าเลขอะตอมของ C เท่ากับ 88 ทีนี้เราก็ไปดูในตารางธาตุพบว่าธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 88 เนี่ยคือ Ra เรเดียมนะคะ ก็นำมาเขียนเป็นสมการนิวเคลียร์ใหม่แทนค่าลงไปเนาะ Rn ก็เป็นตัวเดิม ฮีเลียมเราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราอันที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ ธาตุ คือ C เนาะเรารู้แล้วว่ามันคือธาตุ Ra นะคะเรเดียมเราก็เขียนแทนลงไป ระบุเลขมวลและเลขอะตอมลงไปที่เราหาได้ แล้วก็สุดท้ายก็จะได้เป็นบวกนะคะ บวกกับแกมมาแบบนี้ อันนี้เป็นสมการนิวเคลียร์นะคะ ต่อไป เราจะมาเรียนเรื่องครึ่งชีวิตนะคะ ครึ่งชีวิตหรือว่า half life ครึ่งชีวิตเนี่ยคือระยะเวลาที่นิวเคลียสของธาตุมันสลายตัว สลายตัวไปแล้วจนเหลือมวลเป็นครึ่งหนึ่ง ของปริมาณเดิม เราก็เลยเรียกว่าครึ่งชีวิต เดี๋ยวจะอธิบายตามแผนภาพนะคะ เรามีโซเดียม 24 อยู่ 10 กรัมนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 15 ชั่วโมง เราพบว่า โซเดียมเนี่ย 10 กรัม มันลดเหลือ 5 กรัม คือลดเหลือครึ่งหนึ่ง ระยะเวลาตรงนี้ที่ทำให้มันลดเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ นักเรียนเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น ครึ่งชีวิต ดังนั้นจากแผนภาพนี้ครึ่งชีวิตของโซเดียม 24 เนี่ยก็คือ 15 ชั่วโมง แปลว่าถ้าผ่านไปอีก 15 ชั่วโมง โซเดียมจาก 5 กรัมเนี่ยก็จะลดลงเหลือแค่ 2.5 กรัม คือเป็นครึ่งหนึ่ง ทีนี้ถ้าผ่านไปอีก 15 ชั่วโมง โซเดียม 2.5 กรัม ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งของ 2.5 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น 1.25 กรัมแบบนี้นะคะ พอจะเข้าใจคำว่าครึ่งชีวิตเนาะ ทีนี้การหาครึ่งชีวิตนะคะ นักเรียนมีวิธีการหาหลายแบบ แบบแรกเลยคือใช้สูตรในการหา สูตรการหาครึ่งชีวิตจะมีสูตรที่เกี่ยวข้องอยู่ 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 คือ T ใหญ่ส่วน T 1ส่วน 2 เท่ากับ n สูตรที่ 2 ก็คือ n 0ส่วน nt เท่ากับ 2 กำลัง n เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรนะคะ n 0คือปริมาณเริ่มต้น nt คือปริมาณที่เหลือตอนหลังหรือปริมาณสุดท้ายนะคะที่มันเหลือ t คือเวลาทั้งหมด t 1ส่วน 2 t ทั้งหมดต้องเป็น t ใหญ่นะคะ ส่วน t 1ส่วน2เนี่ยเป็น t เล็ก t 1ส่วน2คือครึ่งชีวิต คืออันที่เราเรียนกันเนี่ยแหละ แล้วก็สุดท้าย n คือจำนวนรอบของการแผ่รังสี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะวิธีการหาครึ่งชีวิตของสารนะคะจากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เราจะใช้วิธีที่ 1 คือใช้สูตรก่อน เริ่มต้นนะคะ นักเรียนต้องดูว่าตัวแปรที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีตัวแปรอะไรบ้างเนาะเริ่มแรกนะคะ อันนี้ครึ่งชีวิตเนาะครึ่งชีวิตก็คือ t 1ส่วน2ต่อไปเขาบอกว่าหากขนส่งธาตุ 60 กรัม ก็แสดงว่าเป็นปริมาณทั้งหมดของธาตุนะคะ ก็คือเป็น n 0ต่อไปเวลาขนส่ง 60 กรัมเป็นเวลา 14 วัน แสดงว่านี่คือเวลาทั้งหมดที่ใช้คือ T ใหญ่นะคะ สุดท้ายถามว่าจะเหลือธาตุ x กี่กรัม ปริมาณที่เหลือก็คือ nt เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าเวลาของเรานะคะ นักเรียนมันมีหน่วยไม่ตรงกัน คืออันนึงเป็นชั่วโมง อันนึงเป็นวัน เราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเหมือนกันนะคะ โดยเปลี่ยนวันนะคะ 14 วันให้เป็นชั่วโมงก็จะเป็น 14 คูณ 24 14 คูณ 24 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้เป็น 336 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้พอเท่ากันแล้วเราก็จะมาหา NT จากสูตรนะคะ สูตรที่เราใช้ก็คือ n 0ส่วน nt เท่ากับ 2 กำลัง n ทีนี้เราก็แทนค่าลงไป จะได้ว่า n 0เท่ากับ 60 nt คืออันที่เราหาเนาะไม่รู้นะคะ แล้วก็จะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง n ทีนี้เราหาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ทราบค่าตัวแปรนะคะ เราก็เลยต้องมาหาตัวแปรก่อน nt เนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์ถามอยู่แล้ว แต่เราสามารถหา n เล็กนะคะได้ เดี๋ยวเราจะมาหา n เล็กนะคะ โดยใช้สูตร T ใหญ่ส่วน T 1ส่วน2เท่ากับ n T ใหญ่ของเรานะคะ เวลาทั้งหมดของเราเป็น 336 T เล็กเป็น 48 เท่ากับ n ก็จะได้ 336 หาร 48 ได้เท่ากับ 7 นะคะ จะได้ว่า n เท่ากับ 7 ทีนี้ก็เอา 7 นี้ที่หาได้เนี่ย n ที่หาได้มาแทนค่าตรงนี้นะคะ มาแทนค่าก็จะได้ 60 ส่วน nt เท่ากับ 2 กำลัง 7 2 กำลัง 7 ก็คือ 2 คูณกัน 7 ครั้งนะคะ 2 คูณกัน 7 ครั้งได้ 128 ก็เป็น 60 ส่วน nt เท่ากับ 128 ทีนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะ ขั้นตอนต่อไป ครูขอย้ายมาตรงนี้นะคะ หาต่อเนาะ ก็จะย้ายข้างเพื่อหา nt เนาะ ก็จะได้เป็น 60 เท่ากับ 128 คูณกับ nt คือย้าย nt ขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ มาคูณ ต่อไปก็จะได้ 60 ย้าย 128 มาหาร ก็จะได้ 128 ฝั่งนี้เหลือ nt ทีนี้ก็เอา 60 หาร 128 ได้ 0.468 เท่ากับ nt นะคะ ก็จะได้คำตอบว่า nt เท่ากับ 0.47 ทีนี้นักเรียนก็ตอบคำถามนะคะ ตอบว่าเหลือธาตุ x 0.47 กรัม อันนี้เป็นวิธีที่ 1 ก็คือใช้สูตรนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 คือการใช้แผนภาพ คือก่อนที่เราจะใช้แผนภาพเนาะ เราต้องรู้เวลาเราก่อน เปลี่ยนเวลาเหมือนเดิมเลย เราต้องรู้ตัวแปร อันนี้คือ t 1ส่วน2อันนี้คือ n 0นะคะ อันนี้คือ t ใหญ่ แล้วก็ให้หา nt เท่ากับเท่าไหร่ เวลาของเราเมื่อกี้นะคะ เราเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก็คือ 14คูณ40 14คูณ24 นะคะ เปลี่ยนเป็นชั่วโมงเนาะ ก็จะเป็น 336 ชั่วโมง ก่อนอื่นที่เราจะทำเนาะนักเรียน เราต้องหารอบก่อน หาจำนวนรอบในการสลาย ก็จะได้ว่าหาจำนวนรอบจากเวลาทั้งหมด หารด้วยครึ่งชีวิต หารออกมานะคะ ก็จะได้ 336 หารด้วย 48 336 หารด้วย 48 ได้เท่ากับ 7 ก็จะได้จำนวนรอบคือ 7 รอบ ทีนี้นักเรียนก็ไปวาดแผนภาพ แผนภาพของเราต้องมีทั้งหมด 7 รอบ เดี๋ยวครูจะเขียนไว้ตรงข้างบนนี้เนาะ อ่ะ 1อันนี้รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 รอบที่ 6 แล้วก็รอบที่ 7 อันนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบแล้ว เรามีทั้งหมด 7 รอบ ทีนี้เราก็มาดูว่าใน 7 รอบของเราเนี่ย เริ่มต้นเรามีสารอยู่ 60 กรัมนะคะ ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งของ 60 ก็คือ 30 ทีนี้ลดลงอีกครึ่งหนึ่งของ 30 ก็จะเหลือ 15 ครึ่งหนึ่งของ 15 ก็คือ 7.5 ครึ่งหนึ่งของ 7.5 ก็คือ 3.75 ลดลงอีก 3.75 ก็จะเหลือ 1.875 ลดลงอีกครึ่งหนึ่งเหลือ 0.9375 ยังไม่พอเหลือครั้งสุดท้ายนะคะ ลดลงอีกครึ่งหนึ่งเหลือ 0.468 แบบนี้ เราก็จะได้ว่าแล้วได้คำตอบนะคะ ก็คืออันนี้เป็นธาตุ x ที่เหลือ ครั้งสุดท้ายก็จะได้ว่าเหลือเท่ากับ 0.468 นี้ เป็นวิธีการหาโดยใช้แผนภาพนะคะ นักเรียนก็เอามาตอบคำถามว่าเหลือธาตุ x 0.4468 ก็ปัดเป็น 0.47 กรัม แบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน เป็นวิธีที่ 2 ในการหาครึ่งชีวิตของธาตุนะคะ โดยนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง 2 วิธี เอาไปใช้ในการทำโจทย์ในการหาครึ่งชีวิตของธาตุนะคะ โอเค เนื้อหาวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะนักเรียนขอบคุณมากๆที่ตั้งใจฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ